สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะแอนแอนค่ะ วันนี้มีเอเวอเรสต์1คันนะคะ สีเทาแรมโบเลยนะคะ คันนี้ราคาตัวรถที่ 1,522,000 บาทนั่นเองนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ และเพิ่มแพ็กเกจนะคะ 58,000 นั่นเองจ้ะ มาดูว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างค่ะ สวยๆเลยรอบคันนะคะ พี่ๆอยากให้พี่ๆได้ดูรถกันนะคะ แต่ว่าแอนว่าจะไปห้องเครื่องก่อนอะแล้วค่อยรอบคันเนาะ ไปห้องเครื่องก่อนดีกว่า เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องก่อน ก็หนักพอสมควรนะคะพี่ๆ มาดูห้องเครื่องกันก่อน แสงได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แสงได้หรือเปล่า มาดูกัน คันนี้นะคะพี่ๆเป็นสีขาวนะ เดิมเป็นสีขาว เดี๋ยวจะเห็นว่าด้านในทำไมสีมันไม่เหมือนกันนะคะ เทาแลมโบแล้วก็สีขาว อันนี้จะเป็นหม้อน้ำนะคะ เติมหม้อน้ำนั่นเอง จะมีแม็กและมีนะคะ คอยบอกตัวของหม้อน้ำอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมันอะไรนะ
เบรก
<laughs> น้ำมันเบรก จะเกียร์ตลอดเลย น้ำมันเบรกนั่นเองค่ะพี่ๆ แล้วก็ตัวนี้จะเติมน้ำยาปัดน้ำฝนนะคะ ตัวที่พี่เปิ้ลบอกอะที่ว่ามีสีสีเนี่ย น้ำเงินเขียวเหลืองแดงเนี่ย อันนี้เกี่ยวกับอะไรนะ
เซนเซอร์เบรกล้อสี่ล้อ
อ๋อเซ็นเซอร์เบรกล้อนั่นเองนะ ทั้งหมด4ล้อนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นตัวกรองนะคะ ตัวกรองนะ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัวกรองเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้าค่ะพี่ๆ พัดลมไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการแยกส่วนนะคะ กับเครื่องยนต์นะคะ เวลาใช้นะคะพี่ๆ เราจะสังเกตว่า <coughs> ถ้าเราใช้รถเดิมๆที่เราเคยใช้กันรุ่นอายุเยอะๆหน่อยนะคะ จะสังเกตได้ว่าเวลาตัวเครื่องทำงานและตัวแอร์ทำงาน ตัวพัดลมไฟฟ้าตัวพัดลมเนี่ยทำงาน เครื่องมันจะตัดกันค่ะ มันจะสะดุดมากๆเลย มันก็ไม่เชิงว่าสะดุดจนน่าเกลียดขนาดนั้น แต่มันจะรู้สึกว่ามันแบบกึดกึดอย่างเงี้ยนะคะพี่ๆ แต่ถ้าใช้ความเร็วมันจะไม่รู้สึก แต่ถ้าเราจอดรถอยู่มันจะรู้สึกเลยนะคะ แต่อันนี้คือ <laughs> ลืม อันนี้อะไร พัดลมไฟฟ้า <laughs> เบอร์หมดแล้ว พัดลมไฟฟ้านะคะ จะแยกส่วนกับเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ แยกส่วนกันนะคะ แล้วก็จะทำงานนะคะ ระบายความร้อนของตัวเครื่องนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ และพัดลมนะคะ ค่อนข้างใหญ่มากๆนั่นเองค่ะ ในส่วนตรงช่องเนี้ย ช่องว่างเนี้ยก็คือเขาจะแบ่งโซนนะคะ เพื่อให้มีช่องว่างนะคะ ระหว่างพัดลมนะคะ แล้วก็ตัวเครื่อง ส่วนเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง 2.0 ค่ะพี่ๆ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนั่นเอง มีฝาครอบเครื่องค่ะ ช่วยซับเสียง ซับเครื่องนั่นเองนะคะ ไม่ให้เครื่องมันสั่นนั่นเองค่ะ ช่วยได้ดีมากๆนะ เครื่อง 2,000 นะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแบตค่ะ แบตเป็นแบตเตอรี่ นะคะ AGM นั่นเองค่ะ 12 โวลต์ 80 แอมป์นะคะ 140 RC เลยทีเดียวนะคะ แบตเตอรี่นะคะ จะเป็นแบตเตอรี่แบบเจลนั่นเองค่ะ จะไม่รั่วไหลนะคะ ออกมาจากตัวแบตเตอรี่นะคะ หรือมาทำให้เครื่องยนต์เสียหายนั่นเองนะคะ ก็คือค่อนข้างที่ดีมากๆ และแบต AGM นะคะ จะเป็นแบตที่ใช้กับรถหรูนะคะ เป็นรถหรูรถสปอร์ตนะคะ แต่นำมาใช้ในรถฟอร์ดนั่นเองนะคะ และในรุ่นของเอเวอเรสต์นั่นเองนะคะ ดีมากๆเลยค่ะพี่ๆ เป็นแบตเตอรี่ที่ราคาก็ราคาแรงอยู่นะนั่นเองค่ะ แล้วก็กล่องฟิวส์ค่ะ กล่องฟิวส์เนี่ยจะเกี่ยวกับระบบไฟนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เวลาเราดูไฟในตัวรถหรือระบบของไฟมีปัญหานะคะ กล่องฟิวส์เนี่ยสามารถเช็คได้เลย ถัดมาจะเป็นท่อแอร์นะคะ ท่อแอร์นะคะ ตัวนี้จะแยกส่วนทั้งหมดเลยนะคะ กับตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกชิ้นส่วนเขาคือเขาจะอยู่ของเขาต่างหากเลยนะคะ แล้วแอร์ฟอร์ดบอกเลยว่าเย็นมากๆเลยทีเดียวนะคะ นี่ต้องมีผ้าห่มติดตัวไว้เลยนั่นเองนะคะ ติดรถไม่ต้องติดตัวก็ได้นะคะ ก็คือส่วนนี้คือเครื่องยนต์ที่แอนได้อธิบายไปนะคะ คือคร่าวๆที่เรามองเห็นได้เด่นและชัดเจนลืมท่ออินเตอร์ท่อนี่เหนียวมากๆเลยนะคะพี่แล้วก็ตัวรัดแกนนะคะ รัดดีมากๆเลยนะคะ รัดแบบแน่นหนาเลยทีเดียว แต่ถ้าใครชอบแบบ เหมือนสไตล์รถแข่งน่ะ เหมือนขับแบบแรงๆใช้ความ เขาเรียกอะไรใช้เครื่องยนต์ที่ค่อนข้างแบบ เหยียบแรงๆนั่นเองนะคะแอนแนะนำนะคะ เปลี่ยนเป็นท่อสแตนเลสนะคะ เปลี่ยนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้แบบ ใช้ความเร็วหรือใช้ความแรงขนาดนั้นนะคะ ใช้ท่อนี้ก็เหนียวสุดๆแล้วนะคะ หมดแล้วเครื่องยนต์ เอาตามนี้เลยนะคะ ที่แอนแจ้งไปนะคะพี่ๆแล้วก็คันนี้นะคะ เดิมนะคะก็จะเป็นสี ขาวนะคะ แล้วก็ลูกค้าทำเป็นสีเทาแรมโบนะคะ ทั้งคันเลยทีเดียว มาต่อกันเลย ลูกค้าเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ นี่เปลี่ยนกระจังหน้าเป็น FORD สีดำแล้วก็เป็นสีดำเงา มีไฟ LED นะคะ 3 จุดเลยทีเดียวค่ะ ก็สวยมากๆ แล้วช่อง ของตัวกระจังหน้าเนี่ย ก็จะมีส่วนของช่วยในเรื่องของระบายความร้อนของตัวรถเวลาเราใช้งานเราวิ่งบนถนนนะคะ ก็จะช่วยลู่ลมได้ดีนั่นเอง แล้วก็ กล้อง 360 องศานะ มีทั้งหมด 4 จุด ด้านหน้ากระจังหน้า 1 จุดนะคะ built-in ให้เรียบร้อย ลูกค้าถัดมาด้านล่างลูกค้าใส่เป็นชุดแต่งนะคะ Victor wrap ทั้งคันไม่พอ wrap ชุดแต่งของ Victor เพิ่มเข้าไปด้วยเป็นสีเทาแลมโบ built-in พร้อม ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะ มาต่อกันเลย คันนี้ ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ไซส์อยู่ที่ 3 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ล้อแม็กค่ะ ซีรีส์ยางเท่าไหร่เอ่ย 275/55 R20 นั่นเองนะคะ ยางเป็นของโตโยนั่นเองนะคะยางสวยๆเลยนะคะพี่ๆแล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนช่วงล่างนะคะเปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender นะคะมองเห็นไหมมืดไหม มืดไหมพอได้ไหมคะ พอได้ปะ อะพอได้อยู่เนาะอ่ะเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนไปโช้คนะคะเป็นของ Profender นั่นเองนะคะพี่ๆโหลดมา2นิ้วค่ะนี่ใครแนวสุลต่านนะชอบแนวโหลดๆนะคะต้องจัดทรงนี้เลยและก็ลูกค้านะคะเปลี่ยนจานเบรกใหม่เดิมจานเบรกอยู่ที่380มิลนะคะแล้วลูกค้าใส่จานเบรกให้ใหญ่ขึ้นเป็น410เลยทีเดียวและใส่เบรกนะคะ Brembo เลยสีแดงแบบนี้ค่ะพี่ๆ เนี่ยสวยๆเลยนะคะเบรกช่วยในเรื่องของอะไรทำไมเราถึงชอบพูดกันว่าทำไมต้องแต่งสุลต่านทำไมต้องเปลี่ยนเบรกนั่นเองนะคะนี่เลยนะคะช่วยในการเบรกนะคะระยะสั้นนั่นเองค่ะปกติแล้ว Ford เบรกดีไหมดีค่ะพี่แต่ว่าแค่มันอาจจะนุ่มและลึกไปหน่อยนะคะลูกค้าอยากได้ระยะเบรกที่ค่อนข้างสั้นนะคะเหยียบปุ๊บเบรกปั๊บเลยแบบประมาณนี้นะคะเบรกนุ่มเบรกหนึบ เบรกจนถนนย่นไปเลยนะคะพี่ๆ รีวิวดีไหมรีวิวดีไหม ดีมากๆเลยแล้วก็นะด้านข้างของเขาก็จะมีแก้มข้างค่ะพี่ๆคลิปด้านข้างของเขาจะเป็นสีดำเงานะด้านข้างก็จะระบายนะคะความร้อนของตัวเครื่องยนต์ได้ด้วยกระจกข้างเป็นสีดำนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะอยู่ในโคมของกระจกข้างเลยและมีกล้องนะ360องศามีไฟด้วยนะแล้วก็มีตัวจับระยะเลนนะคะอยู่ ในกระจกข้างเลยค่ะ จับระยะรถด้านข้างบางทีมันเป็นจุดบอดค่ะพี่ๆบางทีเรามองไม่เห็นนะมีตัวนี้ช่วยเข้ามาดีมากๆเลยอันนี้มีในรุ่นของแพ็กเกจนะ แล้วก็บันไดข้างค่ะ บันไดข้างใหญ่มากๆทำความสะอาดง่ายด้วย นะบันไดข้างทำความสะอาดง่ายแล้วก็ใส่เบ้ารองมือนะกันรอยติดฟิล์มเรียบร้อยใส่กันสาดใส่เพิ่มนะไม่มีมาจากโรงงานนะราวหลังคาค่ะทำเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะสีดำอยู่แล้ว ฮะตัวนี้เป็น Euro Five แล้วนะคะพี่ๆดูสักหน่อย อ่ะนี่เติมน้ำยานะคะ AdBlue นะคะพี่ๆสามารถเติมได้เลยนะเป็น Euro Five แล้วนะจ๊ะโชว์รูมเราก็ขายดิบขายดีนั่นเองค่ะนี่ไฟท้ายนะคะ signature ของเรานะคะไฟท้าย Full LED เต็มออปชั่นแบบนี้พี่ขับกลางคืนบอกเลยว่า เห็นชัดเจนนะคะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้เยอะเลยทีเดียวเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดนะวิ่งเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่นะคะเนี่ยเห็นเด่นชัดเจนมากๆเลยแล้วก็ใส่ตัวไอ้นี่ด้วยนะใส่ตัวครอบโอ้ยเหนื่อย <laughs> ใส่ครอบไฟนะคะเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็มีตัวฟอนต์นะนี่เอเวอเรสต์ตัวนี้มีไฟด้วยนะ เอเวอเรสต์นะคะเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะคะแล้วก็มีไฟจะเป็นไฟสีขาวตรงคำว่าเอเวอเรสต์ด้านบนค่ะพี่ๆเป็นสปอยเลอร์เดิมมีอยู่แล้วลูกค้าใส่เพิ่มนะคะเป็นสีดำนะทำเป็นสีดำแล้วก็มีอะไรนะไฟเบรกนะคะดวงที่3นะคะเพิ่มเติมเข้ามาด้วยแล้วก็ถัดมาค่ะด้านล่างเลยเป็นชุดแต่ง Victor นะคะท่อแต่งเป็น Infinity นะเขาเรียกเป็น Infinity นั่นเอง อ่ะแล้วก็ทำเป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะทำได้ทั้งสีดำด้านดำเงาโครเมียมนะได้ครบหมดเลยอ่ะเรามาดูภายในของตัวรถกันสักหน่อย นี่ หรูหรามากๆนะคะหรูหรามากๆเลยนะคะคันนี้นะก็อันนี้เขาตั้งค่าไว้นะจริงๆมันต้องเปิดสุดกว่านี้เขาตั้งค่าไว้นั่นเองนะคะก็ให้มันอยู่ประมาณนี้ บางทีเราไม่ได้สูงมากนะกดง่ายเลยนะกดง่ายเลยแล้วก็ภายในนะคะจะเป็นสีดำตัดกันกับสีเบจนั่นเองในรุ่นของEverest Sport นะคะพี่ๆ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะภายในนะสวยๆคือใหญ่มากๆใส่ของจุๆได้เลย อันนี้ แถม <laughs> แถมเข้ามานะคะอ่ะปิดฝาท้ายสักหน่อยนะโชว์ฝาท้ายสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปภายในของตัวรถกัน อันนี้ดูไม่ได้แล้วเพราะว่าเต็มเอียดเลยนี่มีไฟส่องเท้าด้วยนะ เนี่ย มีไฟส่องเท้าแบบนี้เลยเนี่ยเวลาเราเดินมาอย่างนี้ค่ะพี่ๆเนี่ยเดินมาอย่างเงี้ยคือแบบ คือถ้ามีอะไรอยู่แถวเนี้ยเราเห็นเลยนะ มีสัตว์มีพิษนะคะเดินมานี่คือแบบมีไฟส่องเท้าด้วยดีมากๆเลย ตากล้องหนูนะเข้าไปด้านในให้หนูเลยนะคะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนี่เลยสวยมากๆเลยนะคะเป็นเบาะหนังเดินได้ด้วยสีดำนั่นเองนะคะคอนโซลภายในก็จะเป็นสีดำตัดกันกับสีเบจนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยนะจอ หน้าจอถ้าเป็นตัวไม่เพิ่มแพ็กเกจนะอยู่ที่10นิ้วค่ะพี่ๆแต่ถ้าสมมติเราเพิ่มแพ็กเกจนะหน้าจออยู่ที่12นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยมีที่ชาร์จ wireless ค่ะเกียร์ออโต้นะคะ6 speed เลยทีเดียวเบรกไฟฟ้ามีช่องวางแก้วด้วยนะมีช่องวางแก้วให้ด้วยมีระบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะเดี๋ยววันรับรถแอนสอนอีกทีนะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะคะปรับได้ถึง4ทิศทางพวงมาลัยบอกเลยนิ่มมากนะขับในความ หนับขับในความเร็วไม่มากนะคะพวงมาลัยมันจะนิ่มแต่ขับด้วยความเร็วเนี่ยพวงมาลัยจะหนึบแล้วก็หนืดนั่นเองนะคะแล้วก็เป็น push start ด้วยนะคะไฟออโต้นั่นเองค่ะครบคันเลยสำหรับคันนี้นะคะแอนบอกเลยว่าถ้าลูกค้าอยากได้รถเอเวอเรสต์รถครอบครัวนะ ในรุ่นที่ราคาไม่แรงมากไม่ต้องเป็นตัวท็อปก็ได้แอนแนะนำรุ่นนี้เลยรุ่นสปอร์ตนะคะใครอยากได้ก็ติดต่อแอนเข้ามานั่นเองนะคะ 098-982-5166 ค่ะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านด้วยไฟแนนซ์ผ่านแอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะเจอกันวันรับรถคลิปนี้ฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ